เรื่องที่สุดของ Manita Wedding ปี 2023 ปี 2023 เนี่ยมานิตามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองทายกันดูว่า ปีนี้มีคู่บ่าวสาวมาใช้บริการกับ Manita Wedding ประมาณกี่คู่กัน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกก็เฉลยนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่มานิตาได้การตอบรับจากคู่บ่าวสาวนะคะ เยอะมากๆเลยก็คือทั้งหมดแล้วเนี่ยประมาณ 6,000 กว่าคู่เลยค่ะ ที่มาใช้บริการกับ Manita Wedding นะคะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณคู่บ่าวสาวทุกคู่เลยที่เชื่อใจให้มานิตาได้ดูแลในวันสำคัญนะคะ เราก็จะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้คู่บ่าวสาวทุกคู่ที่มาที่มานิตาเนี่ยมีรอยยิ้มกลับไปในวันงานแต่งงานแน่นอนค่ะ แล้วอย่างที่2นะคะที่เป็นทั้งดาราแล้วก็เป็นคนดังจากหลายวงการเลยที่ไว้ใจมาให้มานิตาเวดดิ้งเนี่ยช่วยดูแลทั้งในเรื่องของการแต่งงานของชำร่วยอะไรด้วย ก็เป็นคนที่เรารู้จักมาตั้งแต่เราเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างนี้นะคะวันนี้เราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานแต่งงานในวันที่สำคัญที่สุดของเขานะคะ ก็มีอย่างคุณเมย์พิชญ์นาฏกับคุณมิกนะคะ รู้จักตั้งแต่เพลงฉันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมที่ดังมากๆ แล้วก็เหมือนเขาเอาภาพโปสเตอร์หนังอะค่ะเอามาทำเป็นการ์ดแต่งงานที่เป็นหนังสือพิมพ์ของเขาด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆ อย่างคุณลีซอรู้จักมาตั้งแต่แบบวัยรุ่นเคยแอบกรี๊ดเขาอยู่อะไรอย่างงี้เนาะได้มาที่ร้านด้วยกับคุณเฟียบนะคะ น่ารักมากเลยทั้งคู่เป็นกันเองมากๆนะคะ ที่ร้าน Tattoo Color ถ้าใครเป็นวัยรุ่นยุค 90 ก็ต้องแบบนึกถึงเพลงแบบ Tattoo ออกแน่นอนนะคะ ทั้งในส่วนของมิสแกรนด์นักกีฬาวอลเลย์บอลนักฟุตบอลก็มากันเต็มเลยเอามีพี่โกติด้วยที่มาการ์ดก็จะแบบสีสันสดใสมากๆเลยแล้วก็ยังมีอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนยุคใหม่ๆเลยนะคะ คุณบิวแล้วก็คุณธนินก็คือการ์ดของเขาอะทำออกมาแบบน่ารักมากๆ สื่อถึงธีมงานของเขาด้วยงานแต่งจริงของเขาก็คือน่ารักเช่นกันนะคะ แล้วก็ที่เพิ่งมีมาเลยก็คือน้องเฟิร์สนะคะ อันนี้ก็แบบน่ารักมากๆเหมือนกัน ก็ดีใจที่สุดละกันที่แบบหลายๆคนในวงการไว้ใจที่จะเลือกมาที่มานิตาเวดดิ้งนะคะ เราก็ดูแลอย่างดีที่สุดแน่นอนเลยค่ะ เรามาสรุปผลิตการ์ดแต่งงานไปเยอะเท่าไหร่แล้ว ที่ดูตัวเลขคร่าวๆนะคะ จะยังไม่จบปีดีนะ ก็เราผลิตการ์ดแต่งงานให้ลูกค้าไปปีนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 1 ล้านใบค่ะ ของชำร่วยเนี่ยก็ผลิตไปประมาณ 500,000 กว่าชิ้นนะคะ แล้วก็พวกของตกแต่งอะไรในงานกล่องใส่ซองป้ายแคนวาสก็ประมาณ 5,000 กว่าชิ้นเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าด้วยจำนวนที่เยอะขนาดนี้นะคะ โรงงานของเราอ่ะก็ไม่ได้เป็นโรงงานเล็กๆ ก็เรียกว่าเป็นโรงพิมพ์ที่เราผลิตงานเกี่ยวกับสิ่งพิมพ์เกี่ยวกับงานแต่งงานโดยเฉพาะเลยรวมถึงเข้าใจในเรื่องของลูกค้า เขาก็จะมี service mind เขาจะทำยังไงเขาสามารถผลิตงานได้ตามกำหนดนะคะแล้วก็มีระบบการ tracking การแจ้งลูกค้าอะไรต่างๆด้วย คิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งเนาะที่แบบทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจเวลาที่มาสั่งกับมานิตาเวดดิ้งนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการผลิตสินค้าเลยว่าจะได้แบบสินค้าตรงปกไหมอะไรเงี้ยก็การันตีแน่นอนปีนี้ก็เป็นอีกปีนะคะที่มานิตาเวดดิ้งเองเนี่ยก็ส่งงานพิมพ์เกี่ยวกับการแต่งงานเข้าประกวดสำหรับสิ่งพิมพ์แห่งชาติด้วย แล้วเราก็ได้รางวัลนะคะเป็น Gold Award มาด้วยค่ะตบมือเอง จริงๆเราก็ส่งทุกปีแล้วก็ถามว่าทุกปีเราคาดหวังไหมว่าอยากได้รางวัลเราก็คาดหวังเพราะว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็นเหมือนกันที่เราการันตีคุณภาพของเรานะคะว่าโอเคในเรื่องงานออกแบบเรื่องของงานพิมพ์เนี่ยเราก็ได้มาตรฐานด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นการเช็คมาตรฐานของเราอยู่ทุกๆปีนะคะว่าเรายังได้ตามมาตรฐานตาม standard อยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้ของเราก็มีรางวัลการันตีนะคะจริงๆก็อยากจะแบบโกยรางวัลเดี๋ยวให้น้องไปเอามาโชว์นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะทำแบบน้องลิซ่านะเอารางวัลไปใส่ไข่เจียวมากินอะไรอย่างนี้นะถัดมานะคะปัจจุบันเนี่ยมานิตาน่าจะเป็นร้านการ์ดแต่งงานที่มีสาขาน่าจะเยอะที่สุดแล้วก็คือตอนนี้เรามี3สาขาแล้วมีที่แจ้งวัฒนะปีที่แล้วเนี่ยเราไปเปิดที่ชลบุรีนะคะแล้วก็ปีนี้เราก็เปิดที่โคราชก็มีทั้งหมด3สาขานะคะเพราะว่านิวก็ยังรู้สึกว่าการ์ดแต่งงานเนี่ยเป็นสิ่งที่คนก็ยังให้ความสำคัญถ้าสามารถเดินทางมาที่ร้านได้เลยเนี่ยนิวก็เชื่อว่าคู่บ่าวสาวทุกคู่ก็คงอยากจะไปสัมผัสของจริงเพราะว่าบางทีดูในรูปมันก็อาจจะบอกไม่ได้ทั้งหมดเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากไปให้ถึงทุกที่ทุกคนถึงหลายๆที่เพื่อให้สามารถเข้ามาถึงที่เราได้อะไรเงี้ยทุกสาขาจะเหมือนกันในเรื่องของการบริการในเรื่องของ service อะไรต่างๆหรือว่าในเรื่องของที่ไปโชว์ที่หน้าร้านก็จะเหมือนกันใครสะดวกเดินทางไปที่ไหนเนี่ยก็สามารถไปได้เลยขอบคุณเสียงตอบรับนะคะทั้งจากที่ชลบุรีแล้วก็ที่โคราชด้วยนะคะที่ไปที่หน้าร้านของเราทั้งสองที่เลยแล้วก็รวมถึงที่สาขาแจ้งวัฒนะด้วยนะคะยังไงแล้วก็ยังอยากให้เลือกของที่เราจับต้องได้จริงๆดีกว่าเลยเพราะว่าการแต่งงานเนี่ยนิวก็จะย้ำเสมอเลยเป็นสิ่งแรกเลยแขกของเราอ่ะจะสัมผัสได้ถึงว่างานแต่งงานของเราอ่ะมันเป็นยังไงเราใส่ใจกับงานของเรามากแค่ไหนนะคะอยากให้คู่บ่าวสาวนะคะใส่ใจในส่วนตรงนี้ด้วยก็จะได้ไม่ต้องเสียใจที่หลังอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะเพิ่งย้ายโรงงานใหม่ก็ช่วงต้นปีนะคะเพื่อขยายในเรื่องของพื้นที่การทำงานแล้วก็ขยาย capacity ด้วยค่ะเราก็มีการลงทุนเครื่องจักรใหม่ด้วยเครื่องพิมพ์ Indigo ที่เราเคยมีอยู่แล้วไอ้เครื่องตัว10ล้านนั่นแหละเอามาลงอีกเครื่องนะคะเราก็อยากที่จะส่งงานให้ลูกค้าตามกำหนดที่เราบอกลูกค้าไว้ไม่ว่าจะแบบงานเร่งหรือว่างานด่วนอะไรเงี้ยค่ะเราก็อยากจะทำให้ดีที่สุดเราเป็นสเปคเหมือนเดิมแต่ว่าสามารถผลิตงานได้ดีกว่าเดิมได้เร็วกว่าเดิมนะคะให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการแต่งงานก็เป็นสิ่งที่แขกทุกคนของคู่บ่าวสาวเนี่ยจะได้สัมผัสนะคะเราก็ใส่ใจในจุดนี้เจ้าของคนอื่นอาจจะแบบมีอวดแบรนด์นงแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยเนาะขออวดเครื่องพิมพ์แล้วกันนะคะ ที่นี่ก็ขออวดเครื่องพิมพ์เดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปดูโรงงานของเรานะคะ จะได้มั่นใจในเรื่องของคุณภาพของงานพิมพ์ของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็อาจจะมีเสียง feedback มาจากลูกค้าเหมือนกันค่ะ ว่าเอ้ยถ้ามาที่ Manita Wedding เนี่ยการทำงานค่อนข้างจะเป็นระบบเป็นระเบียบเป็น professional อะไรอย่างนี้นะคะ ต้องขอให้เครดิตให้กับน้องๆ พนักงานที่นี่ทุกคนทุกฝ่ายเลย ฝ่ายขาย ฝ่ายกราฟิก ฝ่ายการตลาดหรือว่าฝ่ายผลิตนะคะ คิดว่าแค่ตัวนิวคนเดียวเนี่ยคงไม่สามารถ service หรือว่าบริการลูกค้าแบบได้ดีเลย เราก็ทำงานกันเป็นทีม เพราะว่าเป้าหมายของเราสูงสุดก็คือลูกค้าที่เดินออกไปจาก Manita Wedding เนี่ย happy มากที่สุด ความสุขของลูกค้าคำรีวิวคำชมของลูกค้า หรือแม้แต่คำติอะไรก็ตามที่มันเป็น feedback กลับมา อันนี้นิวเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจพวกเราแล้วกันเนาะเขาจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยฮึดเขาอยากทำให้ดีขึ้น อยากทำให้คู่บ่าวสาวคู่ต่อๆไป happy มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ขอให้เครดิตกับน้องๆพนักงานทุกคนเลยค่ะ ค่ะก็น่าจะจบแล้วนะคะ เป็นรีวิวทั้งหมดทั้งปีของ Manita Wedding ในปี 2023 ค่ะ ส่วนในปี 2024 นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ย ก็อยากจะให้คู่บ่าวสาวนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วก็ติดตามเราไปเรื่อยๆนะคะ จากเส้นทางตรงนี้นะคะ ก็อยากจะขอบคุณคู่บ่าวสาวทุกคู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่แต่งปีนี้หรือเคยเป็นลูกค้าเรานะคะ ตั้งแต่ปีแรกที่เราเปิดมา ก็อยากจะบอกว่านิวเรียกว่าเป็นเหมือนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ละกันที่แบบบางครั้งอาจจะมีความท้อมีความเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่ว่ากำลังใจจากลูกค้าเนี่ยแหละค่ะ ก็ทำให้เราอยากจะพัฒนาอยากให้เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแบรนด์ของเรานะคะ ให้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็อยากให้ลูกค้าทุกคู่ที่เข้ามาใช้บริการของ Manita Wedding อะค่ะ มีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขกลับไปในวันพิเศษที่สุดของคุณนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม Manita Wedding ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ